ร้านนี้เด็ด
ใช่ครับ เพราะนี่เป็นร้านอิ่มข้าวมันไก่ ร้านเด็ดบางบอน มีข้าวมันไก่และเมนูอื่นอีกเพียบ เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดหกโมงเย็น หยุดวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน สั่งผ่าน LINE MAN Grab Shopee Food อยู่ในโครงการร่มไทรวอล์คซอยกาญจนาภิเษกสามข้างๆวัดนินสุขาราม เขตบางบอนกรุงเทพ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม แปด ห้า หก เก้า สอง ทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์สรุปมาให้แล้วจ้า ของอร่อยมีเพียบ เมนูแรก สาม อย่างสับ ไก่ต้ม ไก่ทอด ไก่ย่าง ข้าวมันหอมมะลิกลางปี ผสมกระเทียมขิงสด น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มแจ่ว น้ำมันงา น้ำซุปต้มยำ น้ำซุปน้ำใสครับ ปรุงสดถ้วยต่อถ้วยเลยครับ ข้าวมันไก่ต้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดจะราดน้ำมันงาก็ได้ครับ ข้าวมันไก่ทอดกับน้ำจิ้มหวานอืมอร่อย ข้าวมันไก่ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเฉพาะของทางร้าน มาทานกันต่ออร่อยดี มีกระเฉดในมีกระเฉดมีน้ำซอสสูตรเด็ดของทางร้านที่ปรุงเอง กระเฉดยอดอ่อน กุ้งขาวไซส์ใหญ่ ยี่สิบห้า ตัวโล ขอเชิญมาเคี้ยวฟินกินเพลินกับกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งขาวตัวใหญ่มันเยิ้มปรุงแบบฉ่ำๆไม่แห้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดปลีจะตักราดหรือใช้กุ้งมาจิ้มก็อร่อยเหมือนกันครับ <laughs> อร่อยหน้าหม่ำต้มยำเนื้อปลากระพงน้ำข้น ใช้เนื้อปลาล้วนไม่มีก้าง ต้มยำน้ำใสก็มีนะครับ signature จะเป็นน้ำข้นขายดีปรุงใหม่ถ้วยต่อถ้วย มาอร่อยกันต่อยาวๆ ข้าวกุ้งกระเทียม กุ้งขาวตัวใหญ่ ยี่สิบห้า ตัวโล ข้าวหอมมะลินุ่มละมุน ซอสที่ผัดกุ้งกระเทียมเป็นสูตรเด็ดของร้าน อืมข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเล ใช้ซอสปรุงที่เป็นสูตรเด็ดเฉพาะของทางร้านห่อหมกปรุงด้วยเครื่องแกงกะทิทะเล กุ้งขาวไซส์ใหญ่ปลาหมึกขาวแดง มาจัดของทานเล่นบ้างครับ ขอเสนอเผือกทอด ผายดูข้างในจะเห็นเนื้อเผือกเยอะแป้งน้อย ซอสหวานสูตรเด็ดที่ร้านปรุงเองครับ ตามด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร น้ำหล่อฮังก้วยสมุนไพรยาจีน น้ำสำรองมีเนื้อครับ นอกจากนี้ยังมีน้ำอื่นหลากหลายอยู่ในตู้เย็นเลือกได้ตามความชอบครับกล้วยตากอร่อยเคี้ยวเพลินข้าวมันไก่มีให้เลือกหลายเมนู ต้มยำข้าวต้ม มีทั้งแบบเป็นเซตและจานเดียวยำหมูยออร่อยเด็ดไร้แป้ง เมนูเป็นเซตอิ่มคุ้ม ตามรอยมาทานได้จ้า สมัครสมาชิกรับสิทธิพิเศษมากมาย เมนูนอกจากจะมีข้าวมันไก่แล้วยังมีเมนูอื่นอีกเยอะนะครับ อิ่มคุ้มจบครบที่ร้านเดียว <laughs> จากตรงนี้ปากซอยกาญจนาภิเษกสามปากซอยอยู่ตรงข้ามแมคโครบางบอน เข้ามาไม่เกิน สามร้อย เมตร ร้านอยู่ในโครงการร่มไทรวอล์คอยู่ข้างๆวัดนินสุขาราม จอดรถได้ในโครงการนี้ครับ เปิด เจ็ดโมงเช้าปิด หกโมงเย็น หยุดวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือนครับ สั่งผ่าน LINE MAN Grab Shopee Food พิกัดร้านมาตามแผนที่ใน Google Map ก็หาง่ายครับ เพจร้านอิ่มข้าวมันไก่ขอบคุณครับ สวัสดี